ค่าไฟขึ้นแน่ถ้าใจ๊แอร์แบบนี้ หนึ่ง ใจ๊เครื่องเก่าบ่ยอมเปลี่ยน เพราะหันว่ายังใจ๊ได้อยู่ โดยเฉพาะแอร์ตี้ใจ๊งานเกิน สิบห้า ปี แทนตี้จะจ้วยประหยัดค่าใจ๊จ่าย อาจเพิ่มรายจ่ายมากกว่า สอง บี ที ยู สูงยิ่งดี จริงๆแล้วหากเลือกใจ๊เครื่องปรับอากาศที่มีค่า บี ที ยู สูงเกินความจำเป็น จะเยียะฮื้อคอมเพรสเซอร์ตัดบ่อย แต่ถ้า บี ที ยู ต่ำเกินไป จะเยียะฮื้อเครื่องทำงานหนัก แล้วก็กินไฟ ควรเลือกให้เหมาะสมกับขนาดห้อง สาม เปิดแอร์พร้อมพัดลมเยียะฮื้อเปลืองไฟแต่ก่อ ถ้าเปิดแอร์เกิน สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า องศา แล้วเปิดพัดลมควบคู่กันไปตัวจะช่วยลดอุณหภูมิในห้องได้ หนึ่งถึงสอง องศา แถมยังบ่เปลืองก้าไฟตัว สี่ เปิดแอร์ที่อุณหภูมิต่ำเพราะอยากให้ห้องเย็นเร็วขึ้น แต่บอกว่าอุณหภูมิจะต่ำแค่ไหน ก็ใช้เวลาทำความเย็นปอๆกัน ควรปรับความเร็วพัดลมแอร์จะช่วยได้ดีเหลือ แค่นี้ก็คือทริคเล็กๆ ที่จะช่วยให้ค่าไฟของคุณลดลง ใครที่อยากรู้ทริคอื่นๆ คอมเมนต์ไว้ได้เลย พี่ต้อแอสเซทบ้านที่ใจตรงใจคุณ